ผ่องศรีนะเขาก็มีความผูกพันกันแต่รักกันมาก นับถือกันก็เสียดายเพราะว่าเขามาราธอนมานานแต่ผ่องศรีเขาก็ทำบุญมาเยอะ ศรีเขาไปจัดการให้พ่อพ่อจะไปไหนมันก็ลำบากต้องไปสองคน
คือคุณพ่อเนี่ยเวลาแกไปงานงานศพ แกไปแล้วแกกลับมาบ้านแกจะป่วย
สุขภาพมันก็สามวันดีถึงจะยังไงแต่ถ้าขึ้นเวทีแล้ว ทำได้แค่ไหนก็ต้องทำตื่นเต้น กลัวจะจะพูดอะไรไม่ถูก เพราะว่าความหนุ่มมันชักน้อย แต่ความความอร่อยไม่เกี่ยวกัน
เรียกว่านานๆทีคือได้เจอลูกหลานเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับ
เขาก็บอกกับทหารเนี่ยลูกชายคนโต บอกว่าถามว่าแล้วถามอีกว่างานอะไรงานอะไรพ่อพ่อไม่ค่อยสบายมาหลายวัน ก็เหงา เพราะว่าที่บ้านก็ บางคนก็ ลูกเต้าก็ไม่ค่อยได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่ถ้าหากมันจะเหงาเมื่อไหร่ เราก็นั่งเขียนนั่งแก้เพลงโน้นเพลงนี้ มันมีอารมณ์มาอีกตอนเหงาเนี่ย เอาของเก่า มาประยุกต์ใหม่บ้าง ทำดนตรีบ้างแล้วคำใหม่ๆภาษาของ ที่ลูกทุ่งก็เอามาใช้กันใหม่ๆเราเอามาปรับบ้างอะไรบ้าง
ชอบเปลี่ยนภาษาครับเอาเอาเพลงเก่าอะมาเปลี่ยนภาษาเป็นยุคนี้ เปลี่ยนตลอดเปลี่ยนทุกยุคนะพ่อชายนี่เปลี่ยนทุกยุค
แล้วก็ทำ
เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลล่าสุดที่กำลังไม่ได้พ่อไม่บันทึกเพลงมานานแล้วครับตั้งแต่ป่วยไม่ได้บันทึกเลยบันทึกเพลงพระไปเพลงเดียวนานละสองปีละ เร็วๆนี้จะมีอาเจนพบเขามีโปรเจกต์ที่จะเอาเพลงครูไพบูลย์บุตรขัน มาให้พ่อชายร้องครับ ครับพ่อชายจะรับหน้าที่หนึ่งเพลงเร็วๆนี้ได้ฟังแน่
แล้วเขาก็มองอยู่ แต่เขาเอาไปประยุกต์เขารวยกันเป็นไม่รู้กี่ร้อยล้านเนี่ยนะ แต่เราค่าตัวสมัยพ่อ อยู่ในวงวันหนึ่งงานหนึ่งไม่เกินสามสิบบาท ลองมากี่ปี จนกว่ามันได้ รุ่นลูกเนี่ย อพอเสียพ่อไปแล้วก็มายุคเมียพี่มีชู้มาลัยน้ำใจอะไรต่ออะไรชาทิ้งงังกระทังทิ้งน้อยกะปิไส้น้อยอะไร ยุคผ่องศรีเนี่ยรุ่นเดียวกัน พอปีเดียวกัน แต่ว่าเขาแก่แก่วันหน่อย
อ๋อ
พี่เถาะเหมือนกัน
ค่ะ
สองสี่แปดสอง
อ่าคุณคุณพ่อทราบข่าว
ยุคสงครามโลก
โอ้
ทราบข่าวการจากไปของคุณอาผ่องศรี
ไปแล้วให้ตีเขาไปจัดการให้พ่อพ่อจะไปไหนมันก็ลำบากต้องไปสองคน
คือคุณพ่อเนี่ยเวลาแกไปงานงานศพ แกไปแล้วแกกลับมาบ้านแกจะป่วย ซึ่งอันนี้เราไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่เป็นทุกครั้งเลยครับก็จึงบอกว่าถ้างั้นพ่อส่งแรงใจไปเดี๋ยวผมไปแทนทุกครั้งพี่ก็จะเป็นคนไปก่อนเอาพวงหรีดเอาอะไรต่ออะไรไป
ผ่องศรีนะเขาก็มีความผูกพันกันเพราะว่า เขาอยู่ชัยนาท พ่ออยู่สิงห์บุรีแต่เขาเข้ามาวงดนตรีจุฬารัตน์ เขาไม่ได้มาเป็นนักร้องก่อนเป็นนักร้องสลับฉากละครเวทีก่อน และเสร็จแล้วมาอยู่จุฬารัตน์ พอจุฬารัตน์ตั้งวงผ่องศรีก็อยู่ไม่เท่าไรเดี๋ยวก็เขาก็ย้ายไปวงสุรพลอะไรอะไร แต่รักกันมาก นับถือกัน
เป็นเพื่อนสนิทได้ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทแต่มันอยู่ส่วนมากกันนานๆเจอกันเดียว แต่ว่าบ้านมันก็คนภาคเดียวกันนะ
ค่ะ
นะ เขาอยู่ชัยนาท แล้วเราก็อยู่สิงห์บุรี
แม่ผ่องนี่เป็นศิลปินแห่งชาติก่อนพ่อชาย ก่อนแล้วก็
ไปได้ปีสามห้า นี่ก็ได้ปีสามแปด
ก็ปีเดียวกันด้วย
ก็เสียดายเพราะว่าเขามาราธอนมานานแต่ผ่องศรีเขาก็ทำบุญมาเยอะ มีอะไรต่ออะไร ก็ ถวายโน่นถวายนี่กันมา สุขภาพมันก็สามวันดี สี่วัน ก็ บางทีถ้าไปงาน หนักๆเข้ามันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าเหนื่อยเพราะนั่งรถ บางที ถ้าอยู่ดึก ไม่ได้ เพราะว่าลูกต้องขับรถไปอะไรต่ออะไรเงี้ย ถึงจะยังไงแต่ถ้าขึ้นเวทีแล้ว ทำได้แค่ไหนก็ต้องทำ ต้องสู้
ที่ล้มที่บ้านที่พ่อบอกเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วที่
นั่น เมื่อเดือนที่แล้วนั่นนะนั่งรถแต่เป็นแชร์ไม่ใช่คันนี้นะที่อยู่ที่บ้านมันเป็น เรา โยกแข็งนี้ได้ นี่ลูกก็เอาหมอนมาลองไว้ที่นี่นี่หมอนมาลอดไป แล้วก็ เท้ามันเป็นพื้นอย่างเงี้ย น้ำมันหกมั่งอะไรบ้าง เราลื่นแล้วล่วงลงไป <laughs> พอดีนัดหมอก็มาฉีดยา ลุกก็ลุกไม่ขึ้นเพราะว่ามันถนัดแขนข้างนี้ข้างเดียว
แต่ยากำลังที่ดีที่สุดสำหรับคุณพ่อคือการได้ร้องเพลงได้เจอแฟนเพลงได้เจอเพื่อนๆทุกครั้งที่ไปพี่รับรองว่าแกสนุกสุดเหวี่ยงเมื่อสองวันนี้ไปไปร้องที่วัดโพนะครับวัดพระเชตุพนเขาให้ร้องสองเพลงก็ได้สามเพลงก็ได้พอเห็นคนแก่มันรำร้องเพิ่มเป็นสี่ห้าเพลง นี่นั่งรถเข็นคันนี้แกยังบ่นเวลาแกไปโชว์อ่ะเพราะพี่จะเอารถเข็นที่สะดวกที่สุดล้อเล็กๆคนง่ายปรากฏแกบอกแกขยับเขยื้อนไม่ได้เพราะว่าเวลาแกร้องเพลงสนุกแกจะชอบไปแหย่หางเครื่องแกจะเอามือหมุนรถแกเองไงแกจะขับรถตัวเองหมุนซ้ายหมุนขวาอะไร
ไปเล่นกับหางเครื่อง ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ยังให้กำลังใจ ต่อนักร้องหนุ่มพลังแก่ และก็ขอให้ทุกคน จงรักเพลงลูกทุ่งให้นานแต่หน้า ให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ ไร้โรคาคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าได้ป่วย ขอให้มีแต่ร่ำแต่รวย เป็นลูกทุ่งมาราธอน แปดสิบหกแล้ว แรงชักอ่อนจัด แปลงขี้เกียจผัดหน้าขี้เกียจแต่ง แรงความ หวาน ถึงจะแก่ แม้จะเหี่ยวแต่ถ้าเหือออกนิดเดียวประเดี๋ยวก็มัน ถ้าเสียงกรีด ยังดังสนั่น รับขวัญเป็นกำนันใจ
กรี๊ดด้วยครับ